ครับก็สวัสดีเพื่อนๆแล้วก็สวัสดี FC กับผู้ติดตามและไม่ติดตามกันทุกๆคนนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชิดฉายนะครับบริษัท SC Modify จำกัดนะครับวันนี้ก็มาทำคลิปเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะครับมาแบบแปลกๆแหวกแนวแหกกฎธรรมชาตินะครับสิ่งที่เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้ขนาดผีไม่มีตัวตนยังมีคนเจอ <laughs> นะครับก็คลิปนี้อย่าดราม่านะครับนะอย่าดราม่านะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดครับถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบนะครับนะก็ผมบอกเลยนะครับนะผมพูดคำนี้เลยถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบนะครับเรารู้ลึกๆนะเกี่ยวกับระบบนะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับไม่มีสิ่งใดที่เป็นไปไม่ได้นะครับนะ บอกเท่านี้นะครับเดี๋ยวเป็นดราม่าแน่นอนนะครับเดี๋ยวก็บอกว่าเอ้ยหลอกเด็กหลอกตา โกหกขี้โม้มันเป็นไปไม่ได้หรอกอะไรประมาณนี้นะครับขอให้เรารู้นะครับนะเป็นไปได้หมดนะครับนะโอเค fix ไว้นะครับอันนี้ fix ไว้แน่นๆเลยนะครับเดี๋ยวจะมีคอมเมนต์ใน TikTok ช่องของผมอีกว่า ไม่เชื่อ <laughs> ไม่เชื่อเจอมาแล้วนะครับโดนมาแล้วนะครับ <laughs> นะโดนมาแล้วนะครับไอคอมเมนต์นี้นะครับคำว่าไม่เชื่อโดนมาแล้วนะครับนะผมบอกเลยนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับทุกอย่างเป็นไปได้หมดถ้าคุณรู้เกี่ยวกับระบบนะครับอ่ะโอเคเข้าเรื่องกันเลยนะครับที่เห็นนี้นะครับ ที่เห็นนี้นะที่เห็นนี้นะครับนี่มันคือ power amp นะครับแยก sub bass นะครับนะมันเป็น power amp นะครับนะมันคือเครื่องเสียงนะครับนะ ทุกคนจะงงว่าเอ๊ะทำไมหน้าตาแปลกๆทำไมมันมีแง่งๆด้วย <laughs> นะครับนะเอาง่ายๆเลยนะครับนะถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบมันเป็นไปได้หมดเอ๊ะย้ำคำนี้เหลือเกินให้เรา <laughs> ย้ำไปย้ำมาเดี๋ยวมันจะไม่ไปไหนนะครับอ่ะเอาเป็นว่ามานำเสนอนะครับเจ้าตัว power amp แยก sub bass นะครับตัวนี้นะครับ ตัวเท่าฝ่ามือผมนี้อันนี้มี body นะถ้าไม่มี body แผงวงจรมันก็จะประมาณนี้ <laughs> เท่านี้แหละนะครับแผงวงจรที่ใส่ไปก็น่าจะประมาณนี้ใหญ่นิดหน่อยนะครับนะใหญ่กว่ากล่องนิดหน่อยนะครับนะก็ เป็น body ของแท่นชาร์จสว่านนะครับเอามาทำเอามา DIY นะครับเป็น power amp DIY นะครับนะ อะไรวะอ๋อเราก็นึกว่าลูกเรียก <laughs> นะก็ ไม่ต้องสนใจเด็กๆเรามาสนใจเรื่องของเราดีกว่า <laughs> นะครับเสียงรบกวนยังไงขอประทานอภัยแล้วกันนะเพื่อนๆนะอ่ะโอเค เริ่มต้นเลยเผาหัวก่อนเลยนะโชว์พาวก่อน <laughs> นะมันคือแท่นชาร์จสว่านนะครับแท่นชาร์จแบตเตอรี่สว่านไร้สายนะครับ นะครับ ดูก็รู้เลยนะมันเป็นแท่นชาร์จนะครับนะก็จะทิ้งก็เสียดายนะก็เลยเอามา DIY นะครับเอามา modify นะครับทำเป็น power amp นะครับแยก sub bass นะครับนะ ลักษณะก็จะเป็นแบบเนี้ยเหมือนรถ <laughs> นะครับนะก็มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับนะแล้วก็มี volume เร่งเสียง มีปรับโทนนะครับ เสียงแหลมเสียงเบสนะครับนะด้านหน้านะครับ ส่วนด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น output นะครับลำโพงนะครับ ก็เป็น กลางแหลมสเตอริโอนะครับกลางแหลมซ้ายขวาคือมี L กับ R แล้วก็ mono sub bass นะครับนะ ช่องนี้จะเป็น mono นะครับ mono bass นะครับอันนี้เป็น sub bass นะครับส่วน2 channel นี้นะครับจะเป็น LR ซ้ายขวาเนี่ยครับนะสเตอริโอกลางแหลมนะครับส่วนไอ้รูนี้นะครับคือรูชาร์จนะครับนะรูชาร์จแบตเตอรี่นะครับก็คือว่าถ้าเรามีที่ชาร์จแบตเตอรี่แล้วเราก็ไม่จำเป็นต้องชาร์จผ่านตัวนี้ก็ได้คือเอาแบตเตอรี่เนี่ยไปชาร์จกับตัวแท่นชาร์จนะครับจะเป็นอะแดปเตอร์นะครับอะแดปเตอร์ที่แถมมา หรือจะเป็นแบบตัวแท่นชาร์จที่เสียบเข้าไปนะครับมีหลายแบบหลายรูปแบบนะครับสมัยนี้นะครับเรื่องที่ชาร์จแบตเตอรี่เนี่ย <laughs> มีทั้งแท่นชาร์จแบบเสียบเข้าไปกรึบก็เป็นแบบนี้อันนี้ผมเอากล่องมันมาทำนะครับก็นี่คือแท่นชาร์จเราเสียบเข้าไปนะครับนะหรือว่า จะเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จนะก็ได้นะครับหรือว่าจะคาไว้กับตัวนี้นะครับแล้วก็ชาร์จผ่านรูนี้ก็ได้เช่นกันนะครับก็คือว่า บางทียังไงอะบางทีเราฟังแบตเตอรี่หมดใช่ไหมเราฟังเพลงก็แบตเตอรี่หมดอ่ะเราก็ชาร์จแบตเตอรี่ลูกนี้ออกนะครับเอาไปชาร์จแล้วก็แบตเตอรี่ลูกใหม่มาเสียบเปิดฟังหรือว่าเรามีแบตเตอรี่ <coughs> ขอโทษด้วยขอโทษด้วยพอดีเพิ่งส่างไข้นะครับก็จะมีซีซะซีซะหน่อย <laughs> นะครับนะ <coughs> ก็ถ้าเรามีแบตเตอรี่หลายก้อนนะครับนะสมมุติเราออกแคมป์นะครับออกแคมป์เราเอาตัวเจ้าตัว power mini นะครับนะเจ้า power amp mini พริกขี้หนู <laughs> นะ power amp อะไรนะเล็กมินิ พริกขี้หนูนะผมตั้งชื่อไว้ประมาณนี้นะครับตู้ลำโพงยังตั้งชื่อเลยนะครับนะ ชุดตะบันหน้าตะบันหน้า15นิ้วเล็กมินิพริกขี้หนูอะไรก็ว่าไปนะครับพริกขี้หนูแสบๆได้ดี <laughs> มันมีอะไรที่มันเผ็ดกว่าพริกขี้หนูอีกไหมเนี่ยเราก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> นะครับนะบางทีเราออกสายแคมปิ้งเนี่ยเราไม่มีแท่นชาร์จอยู่แล้วเราออกกลางป่ากลางเขาเนี่ยเราไม่รู้จะชาร์จแบตอะไรเราก็พกแบตเตอรี่ไปสัก 2-3 ก้อนนะครับ ตอนแบตหมดก็ชักออกเปลี่ยนแบตหมดก็ชักออกเปลี่ยนประมาณนั้นนะครับนะ ประมาณนั้นแต่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราอยากจะชาร์จเราก็คาไว้เลยแล้วก็ชาร์จไปเลยประมาณนั้นนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะ test กับตู้ลำโพงเนี่ยแหละนี่ไอชุดนี้เลยนะตะบันหน้า15นิ้วมินิอะไรนะเล็กมินิพริกขี้หนู <laughs> ให้ฟังให้ชมกันนะครับนะเดี๋ยวหาว่าขี้โม้อีกเดี๋ยวหาว่าไม่เชื่ออีกเดี๋ยวก็บอกว่าไม่เชื่ออีกเจอใน TikTok คอมเมนต์ว่าไม่เชื่อแล้วหายเข้ากีบเมฆเลยไม่มาตอบด้วยนะครับนี่สายลำโพงนะครับที่ผมลากมานะครับนี่ สายลำโพงนะครับนะตามสายไปเลยนะครับนี่ ตามสายไปเลยนะครับนี่ สายผมลากจากหลังตู้มานะครับนี่ขาวๆนี่เลยนะครับเดี๋ยวไม่เชื่ออีกนี่บ้านลูกสาวทับอยู่นะครับไม่ต้องสนใจทะลุมานี่นะครับนี่ หมดตับเลยนะครับนะ sub bass นี่8ใบนะครับนะหมดตับเลยนะครับ sub bass 8ใบลำโพง sub bass เป็น15นิ้วนะครับโครงหล่อนะครับวอย4สเปค 2,500 วัตต์ต่อดอกนะครับนะ18ก็มีนะครับนะ21ก็มีนะครับ <laughs> ไม่ใช่ว่าไม่มีนะครับแต่ที่จะ test เนี่ย test ดอก15นะครับถามว่า18ได้ไหมก็ได้นะครับนะถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบนี่ย้ำย้ำหน่อยย้ำหน่อย <laughs> ถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบถามว่าเปิดได้ไหมได้หมดครับจะเป็น ดอกเล็กดอกใหญ่ขนาดไหนเราก็เปิดได้หมดถ้าเรารู้นะ ถ้าเรารู้เกี่ยวกับระบบเรารู้วิธีการใช้งานเรารู้ระบบเนี่ยเราเปิดได้หมดนะครับไม่ต้องกลัวนะจะดอกเล็กดอกใหญ่ดอกขนาดนี้ดอก21นิ้ว24นิ้วเปิดแม่งมาเข้าไปนะครับไม่ต้องกลัวพัง <laughs> ถ้าเรารู้นะ โอเคก็สเปคดอกลำโพงเนี่ยสเปค 2,500 วัตต์นะครับนะ 2,500 วัตต์ต่อดอกนะครับนะดอก15นิ้วนะครับเอ๊ะเดี๋ยวจะมีคนถามว่า15นิ้ว ทำไมสเปคมันสูงแท้ต้องเข้าใจนะครับว่าสายโมนะครับสายโมสายสนามเขารู้กันดีนะครับเอาง่ายเลยขนาดลำโพงเนี่ย น้อยนะครับ <laughs> น้อยนะครับถ้าคุณไปเจอสนามภาคกลางเนี่ยคุณจะบอกว่าโอ้โห มันคนละเรื่องกันเลยนะครับนะดอกประกอบเยอะมากนะครับในสนามภาคกลางเนี่ยสายชนเนี่ยเขาจะรู้กันนะครับสเปคดอกลำโพงเนี่ย15นิ้วโอ้โหสเปค 2,000 วัตต์ 2,500 วัตต์วอย5วอย6ยัดกันเข้าไปนะครับไม่เล็ก2ก้อน ก้อนหนึ่งก็จะเต็มเบ้าแล้วก้อนหนึ่งก็จะเต็มหน้าตัดแล้ว <laughs> นะครับนะก็ว่ากันตามท้องเรื่องตามเงินตามงบแล้วกัน โอเครู้แล้วครับผม <laughs> โอเคก็มี พี่ชายนะครับพี่เมีย <laughs> มาตามไปดูเครื่องซักผ้าพรุ่งนี้เช้าแล้วกัน <laughs> นะครับวันนี้ขอทำคลิปก่อนแล้วกันนะครับอ่ะ ก็15นิ้วผมเนี่ยสเปค 2,500 วัตต์จำนวน8ดอกนะครับต่อหมดเลยนะครับ8ใบนะครับเดี๋ยวจะใช้เจ้าตัวแอมจิวตัวนั้นนะครับมินิพริกขี้หนูขับเบส8ใบนะครับแล้วก็กลางแหลมเท่าที่มีนะครับกลางแหลม12นิ้วสเปค 1,200 วัตต์104นะครับจำนวน4ใบนะครับนี่ กลาง4แหลม4นะครับนะหมดนี่เลยนะครับนะนี่ต่อหมดนี่เลยนะครับนะตามสายไปเลยนะครับเดี๋ยวหาว่าขี้โม้อีก ไม่เชื่ออีก ไม่เชื่อก็มาดูนะครับตำแหน่งร้านผมมี <laughs> นะผมมีตำแหน่งนะครับมีตำแหน่งร้านมีร้านนะครับมาดูได้เลยมาชมได้เลยเดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเป็นขวัญตา <laughs> ลูกสาวอารมณ์ดีเว้ย อ่ะโอเคขอยัดใส่ขากล้องแล้วกัน ประมาณนี้นะครับนะก็ โอ้ เสียงเข้ากล้องลูกแป๊บหนึ่ง <laughs> เสียงดีลูกสาวเสียงดีต้องเข้าใจอนาคตนักร้องมือหนึ่งแน่นอน <laughs> นะครับโอเคนะครับเพื่อนๆก็ อย่างว่านะครับนะก็18นิ้ว21นิ้ว24นิ้วจะกี่นิ้วไม่สำคัญคอยเรารู้เกี่ยวกับระบบมันเปิดได้หมดนะครับนะอ่ะโอเค เดี๋ยวให้ดูนะ หน้าตาน่ารักน่ารักโอเค แบตเตอรี่ ของสว่านนะครับใส่ได้พอดีเป๊ะเลย นี่เห็นไหมโอ้โหเป็นไง นะเอาออกก็นี่นะครับนะเดี๋ยวต่อสายลำโพงก่อนนะครับ สายลำโพงเดี๋ยวหาเบสก่อนสายเบสสายเบสสายกลางแหลม โอเคอันนี้สายเบสนะครับ สายตู้เบสนะครับ ต่อมาทุกตู้อะ <laughs> นะครับ ไม่เชื่อมาดูได้นะลุงนะเห็นลุงไปคอมเมนต์ของผมอยู่ นะ ถ้าลุงไม่เชื่อลุงก็มาดูได้เด้อ เดี๋ยวขอยัดแย่สายแป๊บหนึ่งแย่ไม่ได้ แย่ได้ละ <laughs> ลุงไม่เชื่อลุงมาดูได้นะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับแอมตัวเนี้ยถือว่ายังใหญ่อยู่ผมทำเล็กกว่านี้ด้วยนะครับ แบบเล็กมากกว่านี้เลยเล็กแบบเล็กจัดๆอะเท่าเหรียญ10อะ เอาง่ายเลย ผมทำให้ดูได้เลยอะแบบให้ดูแบบ <laughs> เต็มสองตาแบบไม่มีหมกเม็ดอะนะ มีคลิปเก่าๆอยู่ที่ร้านเก่าผมนะ อันนั้นก็ ดูแล้วมันก็เหมือนแบบเฮ้ยนี่มัน หลอกเด็กนี่หว่า หลอกตานี่หว่าอะไรประมาณนี้ <laughs> นะ เดี๋ยวคลิปต่อไปไม่ต้องกลัวนะครับผมจะทำแอม power amp มาเท่าเหรียญ10เนี่ยเท่าเหรียญ10อะเหรียญ5เอาเท่าเหรียญ5เนี่ยขับหมดตับเหมือนกัน นะ ก็ พูดตรงนี้เลยนะครับถามว่าสุดดอกไหมคุณไม่ต้องถามคำว่าสุดนะครับมันไม่สุดอยู่แล้วนะครับนะบอกในคลิปวิดีโอไว้เลยนะครับนะ พยายามยัดสายไปอยู่ยัดไม่ได้ รูมันเล็ก เอ้ย ไอผู้ผลิตแท็บนี้ก็สุดยอดเลยเนี่ย เอ๊ะเดี๋ยวก่อน มันแย่ไม่ได้เพื่อนๆแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวต้องเอาคัตเตอร์กิฟหน่อยเอ้ยเอาครีมกิฟหน่อย มันติดไอ้นี่ ติดขา เดี๋ยวนะ มันติดขานี่ นี่มันกดได้ไม่สุดมันติดไอ้ขาสีแดงเนี่ยแง่งๆนี่เดี๋ยวผมกิฟออกก่อน ตัดออกสักหน่อย มันจะได้กดได้เยอะหน่อยดินี่ เห็นไหมเอาออกก่อนมันจะได้กดได้เยอะ เมื่อกี้มันไม่ค่อยอ้าเลย มันติด พลาสติกก่อน ตัดออกก่อน นี่ มันใส่สายเส้นเล็กๆได้แต่ใส่สายเส้นใหญ่ไม่ได้เพราะมันอ้าไม่สุดไง มันอ้าปากได้ไม่สุดมันก็เลยงับสายเบอร์ 2.5 ไม่ได้ อันนี้จะโอเคแล้วโอ้แจมว้าว <laughs> นะโอเคนี่กลางแหลม กลางแหลม โอ้เข้าได้ง่ายๆเลยเข้าไป เข้าไป เดี๋ยวเห็นไหมเนี่ยไม่เห็นเรายังยักเนี่ย โอเคนี่เรียบร้อยนะครับ เนี่ย เบสกับกลางแหลมนะครับนะเสร็จแล้วใส่แบตเตอรี่ครับนี่ใส่ไปเลย ใส่แบตเตอรี่แล้วไงเปิดดีครับรออะไรล่ะ เปิดสวิตช์ เปิดเครื่อง สักครู่นะ ผมเชื่อมต่อบลูทูธก่อน เป็นระบบบลูทูธนะครับ <laughs> ไม่ได้ทำ input นะรูมันไม่พอไม่รู้จะเอาตรงไหนดี input อะนะนี่เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับเชื่อมต่อบลูทูธแป๊บหนึ่งนะครับ บลูทูธมันเชื่อมไปแล้วแหละเดี๋ยวผมค้นหาก่อน ค้นหามาอีกรอบก่อน ปึ๊บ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 อ่ะผมลืมเปิดบลูทูธดีกว่าก็ว่ามันค้นหาไม่เจอ สักครู่ เจอดูแล้วเชื่อมต่อแล้ว เฮ้ มา บรรเลงกันเลยนะครับนะ ใครไม่เชื่อนะ วิ่งมาดูเลยนะครับวิ่งมาดูเลย <laughs> นะอันนี้ตัวเนี้ยถือว่าน้ำจิ้มมันมีเล็กกว่านี้อีกที่ผมทำอ่ะ นะครับผมบอกเลยนะครับนะอย่าดราม่านะครับนะ จะเอาสุดดอกอ่ะมันเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะสุดดอกนะครับมันสุดที่ตัว power amp ที่มันจะไหวเท่านั้นคือมันสุดที่ตัว power amp คือสุดตัวมันเท่าไหร่ก็เท่านั้นแต่ไม่มีทางสุดดอกแต่ถามว่าทำไมถึงขับได้ ทำไมถึง ขับได้และดัง ถ้าเรารู้วิธีการต่อนะครับเรารู้ยังไงเรารู้นะ เรารู้การใช้งานเรารู้เกี่ยวกับระบบของมันรู้เกี่ยวกับสเปคของมันเนี่ย ยังไงคุณก็เปิดได้เป็น10 10 ดอก คุณจะต่อ20ดอก30ดอกคุณก็ต่อได้ ถามว่าดังไหมมันก็ดังเท่าที่แอมมันไหวนะครับยังไงมันก็ไม่สุดดอกอยู่แล้ว <laughs> ผมบอกเลยยังไงมันก็ไม่สุดอยู่แล้วนะครับนะ เดี๋ยวขอเพลง ที่ไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ นะถ้ามีลิขสิทธิ์ผมลง TikTok ไม่ได้นะครับ เอาสไตล์แบบโป๊ะโป๊ะตึบตึบ แนวสไตล์ นี่กว่า test กลอง test กลองนะ test กลอง test กลองดีกว่า test กลองนี่ลง TikTok ได้ โป๊ะตึบตึบ นี่ โอ้ต่อผิด โทษทีโทษทีต่อผิดต่อผิดต่อผิดผิดผิด เอ้ยเบสอยู่ฝั่งนี้ ไม่ได้ดูโทษทีโทษทีต่อสายผิด <laughs> ตอนปรับเบสเบสออกกลาง <laughs> โทษทีโทษทีผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อย ต่อเบสเบสออกกลางต่อกลางกลางไม่ออกเบส <laughs> โทษทีโทษทีต่อสายผิดต่อสายผิดผิดพลาดกันได้แป๊บนึง ปรับเบสเบสไปขึ้นกลางแล้วพอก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  อ่ะน่าจะถูกแล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวลองเปิดใหม่ดิ จีจ้าจีจ้าแหลมมาแล้ว อันนี้กลางแหลมนะครับอันนี้ master เนี่ย master อุ้ยบังโทษที อันนี้ master นะครับ นี่เสียงแหลม อันนี้เบส เบาให้ดูนะครับนี่ นะ เบาให้ดูนะตัวนี้นะครับไม่ได้วางยานะ <laughs> ใครโทรมาไหนวะ เฮ้ยโทรศัพท์ใครดังอ่ะ เอ้า โทรศัพท์ตังเมอยู่นี่ โทรศัพท์ใครดังเอ้า วางโต๊ะลืมเนี่ย <laughs> เอาคนมองดิคนมองดิเวลานี้มองอยู่แล้วครับเนี่ย <laughs> นะเป็นไง <laughs> เป็นไง อ่ะเจ้า นะ <laughs> โอเคนะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวจะลง TikTok ไปได้ด้วยนะครับนะก็ขออนุญาตเอาเท่านี้กันนะครับนะ เดี๋ยวมันจะลง TikTok ไปได้เวลาจะนานนะครับก็ TikTok ขอให้ผม ไม่เกินครึ่งชั่วโมงมั้งประมาณนี้นะครับนะโอเคนะครับก็ฝากคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับไว้อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับนะถ้าคุณรู้เกี่ยวกับระบบ <laughs> นะครับโอเคนะครับวันนี้ผมครูเอ็มนะครับอาจารย์สุรศักดิ์เชื้อฉายคนเดิมนะครับบริษัท SC Modify จำกัดนะครับวันนี้เอาเท่านี้แล้วกันนะครับนะฝากไว้อีกสักหนึ่งคลิปแล้วกันนะครับนะ ใครสนใจยังไงก็กิ้งกลางเข้ามามีตัวนี้ตัวเดียวนะเพิ่งทำเสร็จ <laughs> นะครับผมคิดในใจว่าผมเก็บไว้เปิดฟังเล่นนะไม่ได้ จำหน่ายนะครับนะเก็บเปิดฟังเล่นเท่านั้นนะครับนะทำไว้เปิดฟังแบบ ชิวๆนะครับนะชิวๆสบายๆนะครับโอเคฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับถ้าใครสนใจจริงๆก็กิ้งกลางหลังไมค์เข้ามากันนะครับโอเควันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วกันนะครับโอเคนะไม่ว่ากันนะเพื่อนๆนะโอเคอย่าดราม่านะครับโอเคสวัสดีครับผม